อย่าลืมฉัน อย่าลืมวันอำลาอาลัย อย่าลืมใจกระซิบว่าอย่าลืมกัน เด็กชายอมรแก้วใส เกิดเมื่อวันที่ 3 เมษายน 2498 ด้านการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนวัดแจ้งศรีสัมพันธ์ นนทบุรี จบชั้นมศ.3 จากโรงเรียนรัตนาธิเบศร์ นนทบุรี จบชั้นมศ.5 จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษากรุงเทพมหานคร แพทยศาสตร์บัณฑิต จากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ประกาศนียบัตรแพทย์ฝึกหัด จากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า กรุงเทพมหานคร วุฒิบัตรแพทย์เฉพาะทางสูตินรีเวช จากโรงพยาบาลราชวิถี ด้านชีวิตสมรส ได้ใช้ชีวิตคู่และสมรสกับคุณนิสากรแก้วใส มีบุตรชาย2 คน นายแพทย์อมรแก้วใส รับราชการครั้งแรกในปี 2526 ที่โรงพยาบาลปากช่องนานา โรงพยาบาลบัวใหญ่ เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสีคิ้ว โรงพยาบาลเสริงสาง โรงพยาบาลวังน้ำเขียว เป็นผู้ช่วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา และเป็นรองผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ 5 นครราชสีมาในปัจจุบัน จากวันนั้นถึงวันนี้ นายแพทย์อมรแก้วใส ได้อยู่ร่วมสุขร่วมทุกข์กับเราชาวศูนย์อนามัยที่ 5 ท่านเป็นผู้นำวิชาการด้านส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อม เป็นที่รู้จักของเครือข่ายสุขภาพเขตนครชัยบุรินทร์ 10 ปีแห่งความเอื้ออาทร ช่วยเหลือ เรียนรู้ร่วมกัน ได้เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นผู้บังคับบัญชา ที่ชาวศูนย์อนามัยที่ 5 เคารพ ภูมิใจ และประทับใจ ท่านเป็นแพทย์ที่ดี เก่ง รัก และหวังดีต่อผู้ใต้บังคับบัญชาเสมอมา
สวัสดีค่ะ ดิฉันทรงคุณศรีดวงโชตินะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนของทีมงาน Teen Up Care ขอแสดงความยินดีกับนายแพทย์อมรแก้วใสนะคะ ที่จะเดินทางไปรับตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ 2 สระบุรีค่ะ ความรู้สึกตั้งแต่เริ่มทำงานด้วยกันนะคะ รู้สึกว่าท่านมีความตั้งใจในการทำงานมากนะคะ และเป็นแบบอย่างในการทำงานเพื่อผลักดันนโยบายนะคะ จนทำให้ ระบบบริการสาธารณสุข สามารถที่จะให้บริการเพื่อ ยุติการตั้งครรภ์ที่ปลอดภัยในพื้นที่ของเราได้นะคะ ค่ะในโอกาสนี้นะคะ ขอแสดงความยินดีและก็ขอต้อนรับ ท่านคุณหมออมรนะคะ ในเร็วๆนี้หวังว่าคงจะได้กลับมาอยู่กับพวกเรานะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็น 10 ปีแห่งความทรงจำที่ดี ที่ไม่มีวันลบเลือนไปจากใจชาวศูนย์อนามัยที่ 5 และชาวศูนย์อนามัยที่ 5 ขอแสดงความยินดีกับท่านนายแพทย์อมรแก้วใส ที่วันนี้ท่านได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ 2 สระบุรี
เราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด